Miss Universe ปีนี้กูซวยเลยมึงเอ้ยกลายเป็นว่าภาพลักษณ์ภาพลบของประเทศไทยมีผลกับการประกวดครั้งนี้ด้วยผมบอกได้เลย นะฮะลบแน่ๆและจะกลายเป็นว่าไอ้ประเทศต่างๆเนี่ย จะมองแบบดูถูกดูแคลน Miss Universe ประเทศไทยหรือเปล่าที่เข้าร่วมในครั้งนี้ นึกออกไหมฮะ เพราะเขาเนี่ยได้รับการแบบว่าไม่ให้เกียรติที่เขาพูดกันนะไม่ให้เกียรติโดย นายณวัฒน์เนี่ย นอกจากสงครามชายแดนที่กำลังเป็นประเด็นแล้ว แม้แต่ในวงการนางงามแม่งก็มีสงครามหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะครับประเทศกูนะครับตอนนี้ดูเหมือนมันจะมีอาเพศอาภัยตลอดนะครับ ซึ่งการจัดนะฮะผมก็ต้องบอกว่า Miss Universe นะครับมันคือที่สุดของการจัดเรื่องของนางงามนะครับมันคือนางงามจักรวาลอันนี้ไม่ใช่แค่นางงามโลกนางงามจักรวาลเลยนะมึงนางงามจักรวาลเลยนะฮะแล้วก็มันเป็นเรื่องใหญ่ระดับโลกที่ประเทศต่างๆเนี่ยพอเขาได้ Miss นะ Miss Universe ของประเทศเขาเนี่ยเขาก็จะส่งมาประกวดนะโดยอยู่ภายใต้ การควบคุมดูแลของ MUO หรือ Miss Universe Organization ซึ่งในปี 2025 นี้ MUO เนี่ยก็กำหนดนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยได้รับเกียรติในการจัดประกวดนะครับนะในเรื่องของ Miss Universe นะในปี 2025 และให้ประเทศไทย นะครับดูแลโดย MGI หรือ Miss Grand International นะเป็นบริษัทประกวดนางงามซึ่งเจ้าของก็คือคุณณวัฒน์นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็กลายเป็นดราม่า มาสืบเนื่อง นะอันแรกก็คือ เจ้าของ Miss Grand International หรือ MGI ก็คือคุณณวัฒน์เนี่ยมีประเด็น คราวนี้การประกวดอยู่ที่ประเทศไทยนะครับเมื่อวันสองวันมาเนี่ยวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย มีประเด็นดราม่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ โดย เหตุสืบเนื่องคือคุณณวัฒน์เนี่ยนะครับตั้งแต่มีประเด็นกับคุณกันจอมพลังแล้วจากนั้นสังคมก็ค่อนข้างตีกลับไปนะแล้วจากนั้นก็มีคนที่โอนเงินนะหลัก2สตังค์3สตังค์4สตังค์ให้คุณณวัฒน์เขาก็เลยสั่งดำเนินการฟ้องกับคนที่โอนเงินมาหลักสตังค์นะเพราะว่ามันน้อยแหละหลัก 200,000 300,000 กูว่าไม่ฟ้องหรอกกูบอกเลยดังนั้นก็มีประเด็นของคุณกันกับคุณณวัฒน์จากนั้นก็มาสืบเนื่องอีกอาทิตย์ถัดมาเนี่ยคืออาทิตย์นี้นะครับก็มีการจัดประกวดรวบรวมสาวงามทั่วโลกเป็นโปรแกรม MUO Miss Universe นะครับ แล้ว ก็เกิดดราม่าอีก นะครับคือคุณณวัฒน์เนี่ยสังคมก็ค่อนข้างตีกลับไปในช่วงของคุณกันละ แล้วพอมาเกิดดราม่าเรื่องนางงาม นะฮะ สังคมก็ถูกแบ่งออกเป็นหลายกลุ่มนะครับกลุ่มที่แบบ สงสาร กลุ่มหนึ่งสงสารกลุ่มสองเฉยๆกลุ่มสามสมน้ำหน้าอะไรเงี้ย สายขยี้ขยี้ขย่ำเนี่ยนะ ก็ ดูเหมือนว่าคุณณวัฒน์นะครับก็จะ ผีซ้ำด้ามพลอยนะครับ เป็นกรณีที่ไปจัดประชุมนะครับ ในห้องประชุมที่ประเทศไทยนี่แหละนะครับ แล้วก็มีนางงามเข้ามาหลากหลายนะอยู่ในห้องประชุม เขาไม่ได้ถามว่าอยู่กลุ่มไหนนั่นแสดงตัวมาทำไมเนี่ยนั่นแน่ เก็บไว้ในใจไม่ต้องแสดงออกก็ได้หรอกคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณณวัฒน์ก็เข้าไป ดูแลการประชุมนะครับโดยการประชุมอันเนี้ย ก็มีการจัดกิจกรรมต่างๆเกิดขึ้น นะ แล้วมันก็มีประเด็นที่นางงามเม็กซิโกนะครับเม็กซิโกเนี่ย ไม่ค่อยจะให้ความร่วมมือ โดยที่คุณณวัฒน์บอกว่า staff ทั้งหลายเนี่ยรายงานมาว่านางงามเม็กซิโกไม่ให้ความร่วมมือ เวลาที่มาถึง นะครับ นะเวลาที่มาถึงประเทศไทยนู่นนี่นั่น ก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือ ผมให้รายละเอียดแบบนี้แล้วกันนะครับ โดยที่คุณณวัฒน์เนี่ย ค่อนข้างที่จะซัดแรงว่าเขาทำให้เราเป็นเหมือนควาย แล้วก็นางงามในประเทศไทยเนี่ยนางงามในประเทศไหนไม่พร้อมก็ให้กลับไปเลย I don't care ว่าสั้นนะครับโดยครั้งนี้มันเหมือนกับการชิงไหวชิงพริบกันนะครับพี่ๆฟังอย่างนี้แล้วกันนะ เม็กซิโกคุณมิสเตอร์ลาอูนเนี่ยนะครับมิสเตอร์ลาอูนเนี่ยเป็นเจ้าของ MUO นะก็คือบริษัท Miss Universe Organization เนี่ย เป็นเจ้าของใหญ่ และเป็นคนเม็กซิโก แล้วก็มีนางงามเม็กซิโกเนี่ยเข้ามาร่วมประกวดด้วย ซึ่งคุณณวัฒน์บอกว่า พอเข้ามาที่นี่แล้วเนี่ย เหมือนกับนางงามมาถูกบอกให้ ไม่ต้องให้ความร่วมมือเท่าไหร่อันนี้ที่เขาเล่ามานะโดยเฉพาะนางงามเม็กซิโก นะซึ่งอยู่ประเทศเดียวกันกับเจ้าของ MUO ไม่ให้ความร่วมมือพอมาถึงประเทศไทยแล้วเข้าห้องพักก็ไม่ยอมลงมาทำกิจกรรมก็นอนอยู่ในห้องนั่นแหละ คุณณวัฒน์บอกว่าจะให้ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น staff อะไรต่างๆบอกเขาก็ไม่ทำไม่ให้ความร่วมมือนู่นนี่นั่น นะครับจนกระทั่งพอมารวมกันในห้องประชุม คุณณวัฒน์ก็เลยเก็บประเด็นนี้นะครับออกมาพูดหน้าห้องประชุมว่า นางงามเม็กซิโกเนี่ยไม่ยอมให้ความร่วมมือนู่นนี่นั่นนั่นจริงไหม นะครับ แล้วก็ เกิดการ พูดหน้าเวทีที่ค่อนข้างแรงของคุณณวัฒน์นะครับ ค่อนข้างแรงแล้วก็เป็นเหมือนกับการออกคำสั่ง นะด้วยตัวภาษาด้วยแหละแล้วก็ด้วย action รวมไปถึงในส่วนของบรรยากาศที่ มันครุกรุ่นมาก คุณณวัฒน์ก็ พอพูดไปนะฮะนางงามก็เริ่มมีคำถามแล้วนางงามเองพอได้คำตอบแล้วก็ไม่พอใจ ก็ทำการลุกขึ้นนะครับ ในการที่จะ walk out ออกจากห้องประชุม คุณณวัฒน์ก็เลยบอกว่า security เรียกว่ารปภแหละ security security ปิดประตู ก็คือเหมือนประมาณว่าปิดประตูไม่ให้ออกนะครับ ไม่ให้ออกนะครับ ซึ่งทำไมต้องพูดปิดประตูทำไมไม่พูดว่า close the door เขาอาจจะคิดไม่ทันนะครับ แล้วเขาอาจจะไม่คุ้นชินกับ the door แล้วจากนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพอปิดประตูปั๊บนางงามก็ฮือฮากันใหญ่เลยนะครับนะแล้วคุณณวัฒน์ก็ใช้คำสั่งที่ค่อนข้างเป็นเหมือน bossy ไม่เหมือน boss แต่เป็นเหมือน bossy ก็คือ stop sit down stop stop sit down sit down if you would like to involve this competition you need to sit down if you leave this room that mean you don't want to join us ก็บอกว่านั่งลงถ้าอยากจะ มีถ้าอยากจะเข้าประกวดต่อไปนั่งลง ถ้าใครออกจากห้องนี้แล้วถือว่าสละสิทธิ์ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณอย่างนี้นะครับ นางงามก็ฮือฮาฮือฮาใหญ่เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขา action อย่างนี้นู่นนี่นั่น แล้วก็มีการสั่งมีการเขาเรียกว่า คือโดยสไตล์คุณณวัฒน์เนี่ยเราเห็นมาหลายรอบแล้วว่า เขาชอบสั่งจริง เอาตั้งแต่ตอนที่เขาไปคุยไปสอบถามคำถามในการนำเสนอข่าวของคุณกันเนี่ยวันนั้นที่แถลงข่าวเรื่องมูลนิธิอะ แล้วเวลาคุณณวัฒน์ถามเนี่ยถามแบบไม่ค่อยให้ตอบอะคือถามถามจี้ถามจี้ถามจี้แต่ไม่ฟังคำตอบกูถามอย่างเดียวนึกออกไหมซึ่งตอนนั้นผมรู้สึกเฮ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้เลยหรือว่าเขาต้องการที่จะ control อะไรสักอย่างหรือเปล่า ควบคุมอะไรสักอย่างหรือเปล่า แต่พอไปเห็นระดับโลกที่เขาทำแบบนี้อ๋อเขาเป็นคนแบบนี้ ไม่ใช่การแสดงเลยนะเขาเป็นคนแบบนี้ เขาก็แบบว่าสั่งสั่งสั่งแล้วก็เหมือนกับเผด็จการบ้าพลังนะครับ แล้วก็ ดูเหมือน จะรู้สึกว่าตัวเองนั้นยิ่งใหญ่ในการควบคุมแล้วก็สั่งการทุกอย่างได้ จนนางงามทั้งหลายเนี่ยครับ รู้สึกว่าโดนดูถูก โดนเหยียดหยามนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคุณณวัฒน์ไม่ให้เกียรติพวกเขา นะครับ เขาก็เลยทำการที่แบบว่าจะ walk out นะครับ walk out และมากไปกว่านั้นนางงามปี 2024 เนี่ย คือปีที่แล้วเนี่ยนะครับ วิกตอเรียนะครับ ก็เป็นเหมือนกับว่าเป็นไอดอลของนางงามทั่วโลกอ่ะเขาก็อยากได้มงกุฎเหมือนกับนางงามปีที่แล้ว นางงามคนนี้นะครับ ก็ถึงขั้นบอกว่าไม่อยู่แล้ว นะครับ ก็จะไม่อยู่ไม่ร่วมมือแล้วจะกลับแล้วนะครับ เพราะว่ารู้สึกต้องการปกป้อง ในเรื่องของ ความชอบธรรมและสิทธิของผู้หญิงอย่างพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นเรื่องดราม่าใหญ่โตพี่นะครับกลายเป็นเรื่องดราม่าใหญ่โตจนทำให้เรื่องนี้ มันบานปลาย และหลังจากนั้นลาอูนนะครับที่เป็นเจ้าของ MUO เนี่ย ก็เหมือนกับว่าจะเดินทางมาประเทศไทยเพื่อที่จะมาดูแลจัดการเรื่องนี้ คือฟังตอนนี้มันเหมือนมีอยู่2ประเด็นนะพี่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือการวัดพลังกันของคนสองคน การวัดพลังกันของคนสองคนหนึ่งก็คือเจ้าของ MUO ก็คือมิสเตอร์ลาอูนนะครับเม็กซิโกมิสเตอร์ลาอูนที่เป็นเจ้าของ MUO กับคุณณวัฒน์นะที่เป็นเจ้าภาพนะเป็น director ในการจัดที่ประเทศไทย นะครับว่าใครมี power มากกว่ากัน นึกออกใช่ปะใครมี power มากกว่ากัน คราวนี้วัดไปวัดมาเนี่ย คุณณวัฒน์เริ่มเมาหมัดไปเรื่อยๆเมาหมัดไปเรื่อยๆเริ่มตั้งแต่นางงามเริ่มไม่ยอมรับนางงามมา strike นางงาม walk out นะครับแล้วจากนั้นก็มีข่าวคราวไปถึงการจะควบคุมสถานการณ์ไม่ได้อาจจะถึงขั้นยกเลิกการประกวดไปเลยด้วยซ้ำไป ก็กลายเป็นว่าลาอูนก็เลย จะได้บทบาทที่ยิ่งใหญ่กว่าก็คือการเข้ามาดูแล และทำให้การประกวดครั้งนี้ดำเนินการต่อ อันนี้ เป็นการวัดพลังกันแต่คุณณวัฒน์เองก็พลาดนะฮะผมก็ว่าเขาพลาดด้วยความเป็นตัวเขา ด้วยความเป็นบอสซี่ของเขา แต่คราวนี้การพลาดครั้งนี้ถ้าเป็นในวาระปกติผมเชื่อว่าคนไทยจะเข้าข้างเขานะ ถ้าเป็นวาระทั่วไปคนไทยจะเข้าข้างเขาว่าเฮ้ยมึงเอามาจัดประกวดแบบนี้ในประเทศไทยแล้วมึงจะให้นางงามเนี่ย ไปโปรโมทเว็บพนันแบบนี้ไม่ได้คนไทยจะคิดอย่างนี้ และจะเข้าข้างคุณณวัฒน์ว่าคุณณวัฒน์ทำถูกแล้วเพราะคุณณวัฒน์กำลังปกป้องกฎหมายของประเทศไทยและไม่ยอมทำผิดกฎหมายนะเป็นเรื่องที่ดีคนไทยจะเป็น backup ให้ แต่เดินเกมผิดไงดันไปหาเรื่องคุณกันก่อนหน้านี้ แล้วคุณกันก็เป็นฮีโร่ของคนไทยในช่วงเวลาที่มีการปะทะกันที่ชายแดน กับเรื่องมูลนิธิที่คนไทยช่วยกันบริจาคเงินกันแบบเยอะแยะมากมายแล้วไปหาเรื่องเขาไปหาเรื่องฮีโร่เขาเอาพูดง่ายๆ จนกระทั่งทำให้คนไทยรู้สึกแบบไม่ชอบนะกับพฤติกรรมนี้ของคุณณวัฒน์ ดังนั้นพอไม่ชอบเรื่องนั้นเรื่องที่เหลือกูก็ไม่ชอบหมดแหละ แล้วคราวนี้พอมาเกิดประเด็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย คนไทยรู้สึกยังไง คนไทยส่วนใหญ่ที่คอมเมนต์นั่นไงเวรกรรมมีจริงอาจารย์รุชาติไปอ่านคอมเมนต์ไอ้ตอนที่เขาลงคลิปนู่นนี่นั่นเนี่ยคนไทยบอกนั่นไงเวรกรรมมีจริงอีกคนนึงคอมเมนต์นะเดี๋ยวไปเติมน้ำตาหน่อยนะน้ำตาไม่มี แล้วคนต่อมานั่นไงเห็นไหมว่าทำแต่เขาตอนนี้เริ่มกลับมาแล้วแล้วจากนั้นก็มีแบบว่าอีโมจิแบบรูปร้องไห้ขำร้องไห้ขำขำขำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ กลายเป็นว่า feedback ออกมานี่คือไม่มีใครเห็นใจเขาเว้ย เป็นเรื่องที่แบบ เป็นเรื่องที่ต้องน่าคิดต้องคิดนะพี่ อ่ะเขาไม่ได้เลวร้ายทั้งหมดนะมุมที่หนึ่งที่ผมเห็นด้วยกับเขาก็คือมุมที่เขาบอกว่าให้นางงามโฆษณาเว็บพนัน อันนี้ไม่ถูกต้องแล้วคุณณวัฒน์เนี่ย ไปแบบแจ้งความไอ้ตำรวจเข้ามาไอ้เรื่องนี้ผมเห็นด้วยในการทำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นการรักษากฎหมายบ้านเมืองเรา นะครับไม่ใช่ประเทศไหนมามึงอยากทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้เรื่องนี้ปรบมือให้อันนี้ทำดี อันนี้ทำดีถือว่ารอบคอบและรักษากฎหมายประเทศไทยนะอันนี้ชม แต่เรื่องของการไปมีบทบาทในการสั่งการควบคุม เป็น bossy แล้วก็โชว์ power จนทำให้คนไม่ยอมรับอันนี้ไม่ได้เกิดจากใครเลยตัวคุณล้วนๆ ตัวคุณณวัฒน์เองทั้งนั้นเลยที่ไปแสดง action แบบนั้นและใช้คำพูดแบบนั้นเป็นความผิดของคุณโดยตรง นะครับ นะเป็นความผิดของคุณโดยตรง แล้วในงานนี้กรณีนี้เนี่ยมันก็มินเมว่ามันเป็นเรื่องวาระ ที่จัดในประเทศไทย ขอบคุณนะครับพี่สยามจัดในประเทศไทย แล้วมันมีนามสกุลว่าประเทศไทยอยู่ในทุกกิจกรรม คุณณวัฒน์ ไปมีส่วนร่วม ก็คือเป็นผู้จัดในประเทศไทยคือคุณณวัฒน์ตอนนี้จะมีนามสกุลว่าประเทศไทย เพราะทุกอย่างที่คุณทำเนี่ยเขาจะมองว่าเป็นคุณณวัฒน์ จากประเทศไทย ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ พอคุณณวัฒน์ไป action แบบนี้มันสะเทือนไปถึง ประเทศนะฮะ มันสะเทือนไปถึงประเทศที่ประเทศไทยกูก็ไม่ได้รู้เรื่องด้วยนะมึงแล้วประเทศไทยก็มารับผลกรรมในการตรงนี้ว่านางงามทั้งหลาย walk out ในการจัด ประกวดที่ประเทศไทย คือคนเนี่ย อาจจะ เข้าใจว่าคนพูดในห้องนั้นคือคุณณวัฒน์ แต่แม่งภาพใหญ่คือประเทศไทยเสียจริงๆนะครับเป็นเรื่องที่เสื่อมเสียประเทศมากๆเลย นะครับ ดังนั้น บางทีเรื่องบางเรื่องที่มันเป็นธุรกิจ ของบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยและเอาแบบว่าทำเป็นแบบประเทศไทยประเทศไทยแบบนี้แล้วประเทศไทยของกูเนี่ยต้องมารับกรรม ผลด้านลบกับการจัดประกวดจากคนคนหนึ่งที่ ไม่มีวุฒิภาวะในการที่จะ control หรือว่าไป speech อะไรอยู่หน้าห้อง กลายเป็นว่าประเทศไทยแม่งรับผลกรรม นะฮะ กับวุฒิภาวะของคนบางคน อันนี้น่าเป็นห่วงเนาะ คือ Miss Universe มันเป็นเรื่องระดับโลกใช่ แต่ ผลออกมาอย่างเงี้ย ประเทศไทยเสียดิ นะครับประเทศไทยเสียดิฮะ แล้วในสายตาคนทั่วโลกก็จะมองว่า การจัดงานของประเทศไทยไม่เป็นมืออาชีพ เขาไม่ได้ไปว่าอิณวัฒน์หรอก เพราะมันมีคำว่าไทยแลนด์พ่วงอยู่ เขาก็จะบอกว่าประเทศเราไม่เป็นมืออาชีพ นึกออกใช่ไหมฮะ มันก็จะส่งผลนี่คราวนี้ แล้ว Miss Universe ประเทศไทยมีไหมประกวดอะประเทศไทยก็มีประเทศไทยก็ส่ง Miss Universe ที่เป็นคนไทย บัดทีเนี้ย Miss Universe ของไทยที่ไปประกวดบนเวทีระดับโลกเนี่ย สายตากรรมการสายตาผู้คนที่มอง Miss Universe ของประเทศไทยที่มีประเด็นเรื่องการจัดงานแบบนี้ ที่เสื่อมเสียแบบนี้ Miss Universe ปีนี้กูซวยเลยมึงเอ้ยกลายเป็นว่าภาพลักษณ์ภาพลบของประเทศไทยมีผลกับการประกวดครั้งนี้ด้วย ผมบอกได้เลย นะฮะลบแน่ๆและจะกลายเป็นว่าไอ้ประเทศต่างๆเนี่ย จะมองแบบดูถูกดูแคลน Miss Universe ประเทศไทยหรือเปล่าที่เข้าร่วมในครั้งนี้ นึกออกไหมฮะ เพราะเขาเนี่ยได้รับการแบบว่าไม่ให้เกียรติที่เขาพูดกันนะไม่ให้เกียรติโดย นายณวัฒน์เนี่ย แม่งกระทบไปหมดเลย นะฮะ ปีนี้คิดว่าประเทศไทยจะได้ไหมโอ้โหนะครับแล้วสิ่งที่มันตามมามันเป็นผลลบเยอะมาก นะพี่ๆทุกคน อ่ะเข้ามาฟังข่าวกันว่า ตอนนี้มันเป็นเหมือนกับการชิงไหวชิงพริบกันมากๆสำหรับการประกวด Miss Universe นะครับ 2025 ที่จัดขึ้นที่ประเทศไทยกับชั้นเชิงการต่อสู้ของผู้บริหารระหว่างลาอูนนะฮะ โลชาคันตูนักธุรกิจชาวเม็กซิโก หนึ่งในเจ้าขององค์กรร่วม Miss Universe นะ MUO และณวัฒน์อิสระไกรศรี นะครับไกรศีลเพิ่งเห็นนามสกุลเขาวันนี้ขออนุญาตนะณวัฒน์อิสระไกรศีล ไกรศีล ผมจะไม่พูดอะไรผมจะไม่ยุ่งเรื่องนี้ ว่าแล้ว <laughs> กรรมการบริหารองค์กร Miss Universe นะครับหลังจากเกิดเรื่องราวหักเหลี่ยมกันเมื่อวันก่อน เช้าวันที่ 4 ตุลากองแม่ Miss Universe ของโดยลาอูนได้โพสต์กติกาใหม่ว่าจะเก็บคะแนนเพียงแค่ 4 รอบนะฮะทุกคนคือรอบห้องดำชุดประจำชาติชุดราตรีและชุดว่ายน้ำทำให้นางงามบางประเทศไม่เข้าร่วมกิจกรรมที่กองประกวดจัดเตรียมไว้ บางคนเลือกที่จะอยู่บนห้องรอแค่รอบสำคัญซึ่งก่อนจะเกิดเรื่อง เกิดราวนางงามสไตร์ออกจากห้องไม่เอาณวัฒน์ด้านณวัฒน์ได้ไลฟ์สดระบายความอัดอั้นตันใจในสิ่งที่เกิดขึ้นอันนี้มันจะเป็นคำพูดของคุณณวัฒน์เขาเลยนะครับนะเขาก็ได้พูดออกมาว่า มันจะบ้าเหรอ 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 ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่ให้ถ่าย ให้โปรโมทอะไรก็ไม่อยากโปรโมทแล้ว นี่คือสิ่งที่เลวที่สุดของการทำงานเลย เดี๋ยวจะถามเรียงตัวเลย คนไหนไม่อยากถ่ายคลิปอะไม่อยากทำกิจกรรมยกมือขึ้น เชิญเดินออกไปห้องได้เลย ไปเอาพาสปอร์ตกลับบ้านตัวเองได้เลย I don't care I don't care นะ มันต้องอย่างนี้แหละ คือสันดานไม่มีความเคารพ นึกว่ามีเฉพาะองค์กรเดียวอย่างเดียว ระบาดมาถึงผู้เข้าประกวดเลย เดี๋ยวนี้จะโดนแบบนี้แล้วนะ แล้วคุณณวัฒน์ก็ได้พูดต่อไปอีกว่า โดยเฉพาะในเม็กซิโกเนี่ย เขาถูกสั่งมาว่าห้ามทำอะไรที่เกี่ยวกับประเทศไทย director ก็ถูกส่งกลับไปแล้วเมื่อวานเนี้ยมาตบมาตีเรา ก็ถูกตำรวจส่งกลับไป เรื่องให้นางงามโปรโมทเว็บพนันออนไลน์เนี่ย สงสัยมากก็จะทำอะไรเลยไม่ทำอะไรเลยเหรอ แล้วมาทำไมเนี่ยฮะ ผมเนี่ยขายสินค้าให้ Universe ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต ว่างก็ขายให้ กิจกรรมก็จัดให้ลงทุนก็ลงทุนให้ เหนื่อยก็เหนื่อย แม่แอนทราบหมดแหละ คุยกันวันละ3 รอบเนี่ย ไม่มีใครไปปราบเขาได้หรอก แม่แอนก็มา แอนไหนวะ แอนอรดีเหรอ แอนอรดีเจ้าของเพลงลืมรูดซิป แอนอรดีนี่ร้องเพลงลืมรูดซิปใช่ไหม แอน แล้วเขายังไม่จบนะฮะณวัฒน์ยังพูดต่ออีกว่า เขาลืมหรือเปล่าว่าเขาเนี่ยมาขอให้เราจัดนะ เราเสียเงินเองด้วยนะมีแต่เราจ่ายนะ เราจ่ายเงินไปตั้งแต่ต้องตั้งเท่าไหร่แล้วอ่ะเขายังไม่ได้จ่ายอะไรเลยสักบาทเดียวเลยนะ มีแต่เราที่จ่ายทั้งนั้นเนี่ย แต่เขามาทำเหมือนเราเป็นควาย เป็นทาสของเขาอ่ะเขาทำให้เด็กเป็นอย่างนี้หมดเลยอ่ะ ไม่เอาใหม่อย่างเงี้ย วิกตอเรียและวัดยังพูดต่ออีกว่า วิกตอเรียเคียไทวิกเนี่ย ก็เหมือนกัน ต้องเปิดกองรอ ต้องเปิดกองรอ มันคือการทำงานที่ประหลาดมากอ่ะ คนเป็นร้อยคนเนี่ยต้องไปรอคนไม่กี่คนอ่ะ มันไม่ใช่ธุระนะเนี่ย ยังพูดต่ออีกว่า เนี่ยคือนางงามบางคนเนี่ยเช็คอินเข้าห้อง แล้วไม่ลงมาร่วมกิจกรรม ไม่ทำนอนไปคืนหนึ่งก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน มันแปลกๆไหมล่ะ มันเป็นการทำงานที่แปลกมากๆ ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะ แล้วเขาไม่ให้จ่ายเงินเหรอ เขาไม่ได้จ่ายเงิน แต่เราเนี่ยจ่ายอ่วมเลย เราเนี่ยจ่ายอ่วมเลยแล้วกูจ่ายเลย ตายกูจ่ายตายเลยแบบนี้เนี่ย และณวัฒน์ก็พูดไปเรื่อยๆ และหลังจากนั้นนะ หลังจากคุณณวัฒน์ได้ออกมาไลฟ์สดนะครับ แล้วก็ระบายความรู้สึกจริง ๆ นะครับ ก็แบบว่าสะเทือนวงการเลยฮะ คนไทยนั้นด้วยการที่เห็นคุณณวัฒน์ออกมาไลฟ์ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่กลุ่ม 3 กลุ่ม 3 ก็คือ โซนาน่าดังนั้นคอมเมนต์ต่างๆที่เกิดขึ้นในไลฟ์ของคุณณวัฒน์นู่นนี่นั่นก็เป็นการสอบถามเป็นการที่แบบว่า เนี่ย กันแนะกันแหนนู่นนี่นั่นนะครับกลายเป็นว่าเป็นดราม่าหนักเข้าไปอีก